สวัสดีครับผมพบกับเรานะครับ ผมทางช่องพังอันดาพลายนพเก้านะครับ วันนี้ก็รื้อบ้านนะครับ ผม อันนี้บ้านหลังแรกนะครับ ผมดูของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ ผมวันที่ 17 นี้นะครับ ผมวันที่ 17 วันอังคาร 17 นะครับ นี่นะครับ ผมก็ที่เห็นนะครับ บ้านของน้องอันดาครับ จะเป็น3หลังนะครับ ผมอันนี้จะเป็นหลังที่1นะครับ ไม้เราไม่ได้เอาไปเราเอาไปแค่สังกะสีนะครับ หลังที่1นะครับ นี่ก็เป็นหลังที่2ของบ้านของควานม่อนของเรานะครับ นี่ก็บ้านหลังที่3นะครับ ผมบ้านหลังที่3ของ พ่อควานเองนะครับ ผม ตอนนี้ก็กำลังรื้อบ้านหลังที่3นะครับเพราะว่าเรารื้อ บ้านหลังแรกกับบ้านหลังที่2ไว้แล้ว นะครับ เพราะว่ารถเขาจะมารับของนะครับ จะมารับของวันที่15นะครับ ผมวันที่15โอ้ยพี่ทำการทำอะไรลูกนี่ พี่ทำก้าวน้องอันดาฝั่งนี้ก็น้องอันดาฝั่งนี้ก็เป็นคุณแม่คำแสน นะครับ อยู่นี่เลย ก็นี่ก็ ควานก็กำลังรื้อสังกะสีนะครับ ผมนี่กำลังรื้อสังกะสี นะครับ ให้พ่อแม่ได้รับชมเนาะ นี่ครับระวังระวังด้วยนะครับ พี่ควานบุญจันทร์ นะครับพี่ควานบุญจันทร์นะครับ รื้อแล้วรื้อบ้านหลังที่3เราจะขนของกลับก่อนนะครับ ผมนี่ของพวก สังสีแต่ไม้ที่เห็นเนี่ยเราไม่ได้เอาไปนะครับ ผมเราแค่สังสีแล้วก็ไม้อัด นะครับ จะไป ก่อนวันที่15แต่เราจะนำน้องๆทั้ง3เชือกนะครับ นำน้องๆทั้ง3เชือกครับไปวันที่17นะครับ ผม นี่นะครับ ก็โอ้ยการที่เรารื้อบ้านรื้ออะไรมันก็ ลำบากนะครับ ผม เพราะว่าเรามาอยู่นี่ก็4 ปีกว่าแล้วนะครับ ผมของก็จะเยอะ ตอนเรามาก็ของไม่เยอะนะครับ ผมของไม่เยอะ ตัวบ้านนี้นะครับ ผมตัวบ้านนี้ก็เป็นของบริษัทนะครับ เป็นของบริษัทที่เขาทำให้เรานะครับ เราแค่มาต่อเติมข้างๆเอาเองนะครับ ต่อเติมนี่ก็เยอะนะครับ ผม นี่ครับของ จะรื้อแล้วนะครับ ผม นะครับบ้านหลังที่3นะครับ เราจะรื้อไม้แล้วก็ไม่ได้เอาไปแล้วครับ ผมของเยอะก็ขี้เกียจเอาไปเหมือนกันนะครับขี้เกียจเก็บนะครับ เผาทิ้งอยู่นี่เลย นะครับ นี่ก็นี่
ครับ
พอควานพี่ควานของเรานะครับ ผม
อยู่กันแค่นี้แหละครับ
<laughs> อยู่กันแค่นี้นะครับ ผม นั่งรอครับ ผมนั่งรอ
รอยกสังกะสี
ยกสังกะสีลงนะครับ ผม
ความสามัคคี
ช่วงนี้ก็บ้านของพี่เบนซ์นะครับ ผมจะขนไปก่อนเนาะ
คนไว้ก่อนพรุ่งนี้
ขนของไปก่อนพรุ่งนี้
บ้านของพี่กูขัน
วันที่14นะครับ ผมวันที่15ก็ของเราไปก่อนครับ แต่น้องช้างเราจะไปพร้อมกันวันที่17นะครับ วันนี้ก็จะทำไปย้ายนะครับ ผม จะเอาไปทำใบย้ายนะครับผม นี่ก็เริ่มรื้อแล้วนะครับผมโอ้ขยะอาจจะเยอะๆหน่อยนะครับผม ดูนะครับ ก็ลาแล้วพัทยานะครับผมโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ นะครับ นี่ครับเราก็ให้แม่ๆได้รับชมเนาะ นี่ ว่าพี่ควันบุญจันทร์นี่ขึ้นคนเดียวครับผมขึ้นหลายคนไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวบ้านจะพัง นะครับ เราก็มารอด้านล่างครับรอรับของรับสังกะสีว่าเดี๋ยวพี่ควันบุญจันทร์เขาก็ โยนมาแล้วก็รับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำใบย้ายสัตว์แล้วครับผมใบย้าย เอกสาร การย้ายของน้องนะครับผม เราบ้านสามหลังนะครับผมของเยอะแยะเลยนะครับผม นี่ของเยอะแยะเลยบ้านทั้งสามหลังครับ บางเจ้าแค่หลังเดียวนะครับผม ของเรานี่สามหลังนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างด้วยดูครับผมพี่ควันมือก็ยังไม่หายเลยตัดไหมแล้วครับผมสู้ๆครับ พี่ควันม่อนครับพี่ควันพ่อควันพายผูขันนะครับหรือพายเบนซ์นะครับก็ ให้กำลังใจกัน พ่อบุญรอดไปไหนน้องมี เดินไปไหนไม่รู้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมพ่อควานและ พี่ควานก็จะขอตัวแม่ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอีกอย่างก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมช่วงนี้เราก็อาจจะอัปเดตคลิปแบบว่าการย้ายบ้านนะครับผม ส่วน ครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยให้เรากลับไปถึงบ้านก่อนเราจะ ให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านได้รับชมความน่ารักของน้องช้างของเราเนาะ ว่าช่วงนี้เราก็ไม่มีเวลาว่างนะครับผม อาจจะทำ นี่ครับรื้อบ้านรื้ออะไรเก็บของนะครับ ช่วงนี้ไปก่อนนะครับผมให้เรากลับไปถึงบ้านก่อนเราจะอัปเดต ความน่ารักของน้องช้างของเราให้พ่อแม่ได้รับชมแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมต้อง สำหรับคลิปนี้พ่อควานก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็ ที่ได้ อัปเดตแต่ การรื้อบ้านหรือพาน้องๆกลับสุรินทร์นะครับผม นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแม่ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างด้วยนะครับผมที่ตกงานอยู่พัทยานะครับผมถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านนะครับ นี่ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเลยนะครับผมขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเลยนะครับผมที่ อุดหนุนนะครับผมส่งเป็นค่ารถเนาะค่ารถให้น้องๆได้กลับถึงบ้านถึงที่สุรินทร์เนาะสำหรับที่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ